สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์พากย์ไทย อัปเดตใหม่ตั้งแต่กลางปี 2021 เป็นต้นไปนะคะ ก่อนหน้านี้ติ่งเคยทำคลิปอัปเดตซีรีส์พากย์ไทยช่วงต้นปี 2021 แล้วนะ วันนี้เลย ใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้กันได้นะคะ คลิปนี้มีทั้งซีรีส์เกาหลีและก็ซีรีส์จีนเลยนะ ทุกเรื่องฉายจบครบหมดแล้วนะคะ สามารถดูกันรัวๆในช่วงวันหยุดนี้ได้เลย จะมีซีรีส์เรื่องไหนกันบ้างไปดูกันเลยค่ะเริ่มต้นด้วยซีรีส์แนว dark action ผสม comedy ที่ต้อนรับการ comeback ของหนุ่ม song joong ki กับซีรีส์เรื่อง vincenzo ทนายมาเฟีย เล่าเรื่องราวของ vincenzo กาซาโนชายหนุ่มหล่อที่เป็นที่ปรึกษาของแก๊งมาเฟียอิตาลี เขาหล่อแล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะคะ เขาได้เดินทางกลับเกาหลีเพื่อทวงคืนตึกเก่าที่ซ่อนทรัพย์สมบัติมากมายมหาศาลไว้ใต้ตึกค่ะ แต่ก่อนที่จะเอาสมบัติไป ดันมีนักธุรกิจสาย dark ที่ต้องการทำลายตึกนี้ทิ้ง vincenzo จึงต้องร่วมมือกับคนในตึกสู้กับนักธุรกิจสาย dark นี้จนเกิดเรื่องราวสนุกๆขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร vincenzo จะสามารถเอาทรัพย์สมบัติออกจากตึกนี้ได้อย่างปลอดภัยไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะ song joong ki หล่อมากเลยจ้ะทุกคนมีทั้งหมด 20 ตอนพี่เขาหล่อไป 21 ตอนนะคะ เพราะว่าหล่อเกิน หล่อด้วยต่อสู้เก่งด้วยใส่สูทถือปืนแถมพูดภาษาอิตาลีได้ทุกคนโคตรเท่โคตร cool เปิดมาตอนแรกมันก็จะฮาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าพี่เขากลับมาเกาหลีแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับชาวกากึมพาซาซึ่งพวกชาวกึมพาซาก็จะเป็นคนบุคลิกแบบแปลกๆ แต่แท้จริงแล้วพวกเขามี skill เฉพาะตัวนะจ๊ะไม่ธรรมดานะเพราะพวกเขาเริ่มมีการต่อสู้กับนักธุรกิจสาย dark นะคะ ก็คือบาเบลกรุ๊ปมันก็จะมันมากเลย เพราะ vincenzo เขางัดมาทุกกลยุทธ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้โดยการใช้กำลัง หรือการต่อสู้โดยการใช้กฎหมาย ซึ่งมันมันมาก แล้วภายใต้ความมันนะคะ มันก็จะแฝงเรื่องราวความ comedy มาตลอด แล้วพระนางเรื่องเนี้ยตลกทุกคน คือเป็นเคมีที่แบบว่าเป็นเหมือน partner กันนะคะ เวลาอยู่ด้วยกันก็จะมีความแบบกวนๆ แต่มันก็จะมี part แบบหวานๆ น่ารักกรุบๆ แล้วเวลาที่ไปต่อสู้กับตัวร้ายมันก็จะมีความแบบเล่นใหญ่กวนโอ้ยตัวร้ายต่างๆ ซึ่งทางเราดูไปขำไปตลอด แล้วก็อย่าทำให้พี่ vincenzo เขาโกรธนะคะ เพราะว่าเขาใช้วิธีมาเฟียจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการเผา การยิงหรือการทรมานที่แบบโหโหดมากจริงๆ และความชั่วร้ายจะถูกจัดการด้วยวิธีการที่ชั่วร้ายกว่าขนาดไหนก็ไปติดตามชมกันนะคะ เรื่องนี้สนุกมากนะคะ แวะเวียนเข้ามาใน Top 10 ของ Netflix Thailand บ่อยมากๆเลย ใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปดูกันนะคะ หรือใครจะวนซ้ำอีกรอบก็ได้ แถมเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเนี้ยโคตรเท่
Adrenaline is floating in me every shade of side. Oh,
สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทาง Netflix ค่ะ ต่อมากับภาพยนตร์ภาคแยกของซีรีส์ในจักรวาล Kingdom กับเรื่อง Kingdom Ashin of the North เล่าเรื่องราวของอาชิน เด็กสาวที่ต้องการรักษาอาการป่วยของแม่ตัวเอง เธอจึงเข้าไปในป่าพื้นที่เขตหวงห้ามนะคะ เธอจึงได้เจอกับสมุนไพรฟื้นคืนชีพ เมื่อเธอตั้งใจเก็บสมุนไพรกลับมาที่บ้าน ก็พบว่าคนในหมู่บ้านถูกฆ่าตายหมด เธอจึงไปขอความช่วยเหลือจากทหารโชซอนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เธอขอให้พวกเขาแก้แค้นให้จึงเกิดเรื่องราววุ่นวายขึ้น เรื่องราวของเธอจะเป็นอย่างไร และเธอจะมีวิธีการใช้สมุนไพรฟื้นคืนชีพด้วยวิธีการไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเป็นภาพยนตร์ภาคแยกของซีรีส์ในจักรวาล Kingdom นะคะ ไม่ใช่ซีซั่นที่ 3 นะคะทุกคน เปิดมาเราก็จะเห็นความทุกข์ยากนะคะของผู้หญิงที่รอดชีวิตมาคนเดียว แล้วสถานการณ์มันบีบทำให้เธอจะต้องแก้แค้นให้กับคนในครอบครัว แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับความเป็นมาของสมุนไพรฟื้นคืนชีพนะคะ โทนเรื่องมันอาจจะแบบ dark dark มืดมืดหม่นๆนะคะ แล้วก็โทนสีภาพมันจะดำๆนะคะทุกคน คนที่ดูเรื่องนี้ก็คือต้องเพิ่มไฟนิดนึงนะคะ <laughs> ก็จะได้มองเห็นอะไรชัดขึ้น และจริงๆมันมี Easter egg เยอะมากๆเลยนะคะ อยากให้ลองสังเกตดีๆ ว่าทำไมอาชินถึงพายเรือไปพายเรือกลับบ่อยๆ จริงๆมันมีเหตุผลนะคะ แล้วตอนจบมันจบแบบพีคมากจริงๆ เหมือนจะเป็นรายละเอียดที่ส่งต่อให้กับซีซั่นที่ 3 นะคะ เป็นภาพยนตร์ภาคบังคับนะคะ ของคนที่ชอบดูจักรวาลในซีรีส์ Kingdom ก็จะทำให้ดูซีรีส์เรื่อง Kingdom ได้สนุกขึ้นค่ะ สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทาง Netflix ค่ะต่อมากับซีรีส์ Survival เอาชีวิตรอดเพื่อชิงเงินรางวัลมหาศาลกับเรื่อง Squid Game เกมลุ้นตายเล่าเรื่องราวของกลุ่มคนที่อับจนหนทางใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดหนี้ติดพนันหรือว่าสิ้นหวังในการใช้ชีวิตค่ะ อยู่มาวันหนึ่งพวกเขาได้รับคำเชิญในการเข้าร่วมการเล่นเกม ชิงเงินรางวัลมหาศาลที่เดิมพันด้วยชีวิต เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร พวกเขาจะเจอกับเกมในรูปแบบไหน และสุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ Survival ที่โหดนะคะ มีการยิงกันฆ่ากันกระจายตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ แต่มันถูกฉาบด้วยฉากสวยๆนะคะ โทนสีสดใสมากๆเลย อย่างบันไดนะคะ ที่เดินเข้าด่านต่างๆมันดูสดใส มันดูไม่มีพิษมีภัยนะคะ ขนาดผู้คุมยังใส่ชุดโทนสีแดงออกไปทางชมพูนิดๆมันดูไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ แถมเกมมันยังเป็นเกมแบบเด็กเล่น กติกาไม่ซับซ้อนเล่นไม่ยาก แต่การเล่นเกมต้องตั้งสติให้ดีนะคะ เพราะถ้าพลาดก็หมายถึงชีวิต และที่พีคมากคือการเข้าร่วมการเล่นเกมเป็นไปตามความสมัครใจนะคะ ไม่ได้บังคับ ส่วนใหญ่เกม Survival จะแบบจับพลัดจับผลูเข้าไปเล่นเกมแบบไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม แต่เกมนี้คือให้สิทธิ์นะคะ ตามความสมัครใจ แล้วถ้าเกิดอยากเลิกเล่นก็คือเลิกเล่นได้ตามหลักประชาธิปไตย บอกตลอดเลยว่ามีความทัดเทียมกัน แต่จริงๆแล้วมันมีความทัดเทียมกันจริงๆหรือเปล่า แล้วเขาก็ตีแผ่ระบบทุนนิยมได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าความจนมันน่ากลัวมาก แล้วก็สะท้อนความเป็นจริงนะคะ ว่าถ้าเกิดสถานการณ์คับขันแล้ว เราจะตัดสินใจยังไง ลึกๆแล้วเราเป็นคนยังไง เราจะสามารถหักหลังคนอื่นเพื่อเอาชีวิตรอดได้หรือเปล่า เรื่องนี้มันก็ดูแล้วโอ้หดหู่แล้วก็ดูสะท้อนความเป็นจริงของสังคมได้ดีมากๆเลย เกมมีทั้งหมด 6 ด่านนะคะ สนุกลุ้นทุกด่านเลยนะ แต่ว่าใครที่กลัวเลือด กลัวอวัยวะ กลัวเหตุการณ์ฆาตกรรม การฆ่าตัวตายอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเลี่ยงๆซีรีส์แนวนี้นะคะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างจะหดหู่อยู่ แต่ถ้าเราผ่านซีรีส์เรื่อง Sweet Home หรือ Alice in Borderland มาได้ก็สามารถดูเรื่องนี้กันได้นะคะ เรื่องนี้มีแค่ 9 ตอนเองนะ สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทาง Netflix ค่ะ ต่อมากับซีรีส์ Feel Good ที่เล่าอาชีพเก็บกวาดข้าวของคนตายกับเรื่อง Move to Heaven เล่าเรื่องราวของฮันกูรู ผู้ชายที่เป็นโรคเอสเพอร์เกอร์นะคะ คือมีความสามารถในการจดจำ เป็นคนละเอียด ฉลาด แต่มีปัญหาในการสื่อสารค่ะ เขาทำงานที่ Move to Heaven กับพ่อ ซึ่งมีหน้าที่เก็บกวาดข้าวของคนตาย และเก็บของที่มีความทรงจำส่งคืนต่อครอบครัวนะคะ อยู่มาวันหนึ่งพ่อของเขาเสียชีวิตกระทันหัน และพ่อได้ทำพินัยกรรมให้อาของเขามาเป็นผู้ปกครองของฮันกูรู แล้วก็ช่วยทำงานใน Move to Heaven จนเกิดเรื่องราว feel good อบอุ่นหัวใจขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายพวกเขาจะสามารถอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้ไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะเป็นมินิซีรีส์ที่มีจำนวนตอนแค่ 10 ตอนเท่านั้นนะคะทุกคน แต่มัน feel good อบอุ่นดูแล้วซาบซึ้งมากๆเลย เขาจะเล่าอาชีพเก็บกวาดข้าวของคนตายนะคะ ที่ไม่แค่เพียงทำความสะอาดนะ เขายังเก็บเรื่องราวของคนตาย แล้วก็นำความทรงจำเนี่ยส่งคืนต่อครอบครัว ซึ่งมันซึ้งมาก ทุกการตายมีเรื่องราวเสมอนะคะและฮันกูรูคือแทบจะไม่ใช่คนเก็บกวาดข้าวของคนตายนะคะ แทบจะเป็นตำรวจแล้วค่ะ เชื่อมโยงเก่งมาก เชื่อมโยงตั้งแต่ความทรงจำข้าวของสิ่งนั้นนะคะ ว่าคนตายต้องการจะสื่อสารอะไรกับคนเป็น แล้วเป๊ะมากถูกต้องทุกข้อเลย ทางเราดูแล้วรู้สึกแบบเอ้ยซาบซึ้งไม่ไหว ตอนดูเรื่องนี้นะคะ ให้เตรียมทิชชู่ให้ดีค่ะทุกคน เพราะว่าติ่งร้องไห้ตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP สุดท้ายเลยนะ อีกคนที่เล่นดีไม่แพ้กันก็คือคุณอีแจฮุนค่ะ เรื่องนี้เขารับบทเป็นคุณอานะคะ ที่เป็นคนเทาๆหน่อยนะ แต่พอเขาได้มาอยู่กับฮันกูรูนะคะ เขาก็ได้เห็นมุมมองการใช้ชีวิตอีกมุมหนึ่งนะคะ ซึ่งสะท้อนความเป็นจริงนะคะ ว่าชีวิตก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นนะ ดูเรื่องนี้เราเห็นสัจธรรมในชีวิตมากๆเลยค่ะ ใครยังไม่ได้ดูก็แนะนำให้ตามมาดูนะคะ ทุกคน เรื่องนี้มันดีมากจริงๆเลย สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทาง Netflix ค่ะ ต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ขายขำมากๆกับเรื่อง My Roommate is a Gumiho เล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่เผลอกลืนลูกแก้วของจิ้งจอกเก้าหางไปค่ะ และเพื่อความปลอดภัยของลูกแก้ว จิ้งจอกเก้าหางจึงขอให้เธอย้ายมาอยู่บ้านหลังเดียวกับเขา จึงเกิดเรื่องราวความรักโรแมนติกคอมเมดี้ขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่จริงจังกับการขายขำนะคะ ขายขำตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบเลยจ้านางเอกก็คือเยริวง Girls' Day นะคะ ที่เล่นได้ฮาไม่ห่วงสวยเลยโดยเฉพาะการกินการเต้นของนางต่างๆ ติ่งรู้สึกว่าเป็นด็อกซอนในเวอร์ชันมหาลัยนะคะ พระเอกก็คือหนุ่ม jang ki yong ค่ะ เรื่องนี้เขาจะรับบทเป็นเออร์ชิน เป็นคุณผู้เฒ่านะคะที่อายุ 999 ปีหล่อมาก ฉลาดมาก แล้วเป็นผู้ชายที่สุภาพแสนดีเหลือเกินพ่อ แต่ลึกๆแล้วก็เป็นคนตลกเหมือนกันนะคะ หรือว่าซึมซับจากหนังเอกก็ไม่รู้ <laughs> มีอยู่ตอนนึงที่พี่แกแบบว่าพ่นความเย็นออกมาแบบว่าเป็นเอลซ่านะคะ Let it go ตลกมาก บ้าบอมาก เป็นซีรีส์ที่ขายขำจริงจังตั้งแต่ตอนแรกนะคะ แล้วก็ระหว่างทางมันไม่มีดราม่าเลยทุกคน เรื่องนี้ดูได้สบายๆ ฟินๆ เขินๆ นะคะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ก็แนะนำให้ตามมาตามจ้ะ สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทางแอป iQIYI ต่อมากับซีรีส์ที่ตีแผ่ชีวิตทหารในเกาหลีใต้ได้เรียวมากกับเรื่อง DP หน่วยล่าทหารหนีทัพเล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เข้ารับการเกณฑ์ทหาร เขาหล่อฉลาดมีไหวพริบดี ทำให้เขาได้รับการคัดเลือกทำงานในหน่วย DP หน่วยที่ไล่ล่าทหารหนีทัพนะคะ และการที่เขาเข้าทำงานในหน่วย DP นี้ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกตื่นเต้นดราม่า เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร และเขาจะมีวิธีการตามจับพวกทหารหนีทัพด้วยวิธีการไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้อะนะเป็นซีรีส์ที่ตีแผ่ชีวิตทหารเกาหลีใต้ในมุม dark side นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรังแกกัน การกลั่นแกล้งกัน การประจบเพื่อที่จะได้เลื่อนยศ หรือการที่มีเส้นสายจะทำให้อยู่ในกองทัพได้ง่ายขึ้น ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะคะ ตีแผ่ความเน่าเฟะของระบบทหารของเกาหลีใต้นะ แล้วมันก็เริ่มเป็นปัญหาค่ะ เมื่อมีคนที่ทนไม่ได้กับระบบแบบนี้ จนทำให้เกิดการหนีทหารขึ้นซึ่งการหนีทัพเนี่ยแหละมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสนุกดราม่ามาก เรื่องนี้พระเอกก็คือหนุ่มจองแฮอินนะคะ เรื่องนี้เขาหล่อมากจริงๆทุกคนใส่ชุดทหารแล้วยังขึ้นอ่ะ งงมากจริงๆ หล่อด้วยต่อสู้เก่งด้วยนะคะ แล้วก็มีไหวพริบดี เขาเองอ่ะเป็นเหมือนคนกลางที่เข้าใจทั้งมุมมองของคนที่ตามจับทหาร แล้วก็มุมมองของคนที่หนีทหาร คือทุกการหนีทหารเนี่ยเขามีเหตุผลที่แตกต่างกันไป ซึ่งมันสนุกมากลุ้นมากแล้วก็ดราม่าสุดๆเลยนะคะ ก็อย่างที่เขาว่านะคะว่าถ้าไม่เป็นทหารก็ไม่ต้องหนีทหาร แล้วตอนจบอะทุกคนมันพีคมากจริงๆ ติ่งไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะมาถึงจุดนี้นะคะ เหนือความคาดหมายมากๆ ถือว่าเป็นซีรีส์น้ำดีอีกเรื่องนึงที่ติ่งอยากจะเชียร์ให้ทุกคนลองไปดูกันนะคะ มีแค่ 6 ตอนเองนะ ตอนละประมาณชั่วโมงนึงนะคะ ทุกคนลองดูมันดีมากเลยออนลืมบอกไปว่าหน่วย DP นี้มีจริงๆในประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะ สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทาง Netflix ค่ะต่อมากับซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่ติ่งให้คะแนน 10 เต็ม 10 เลยจ้า กับเรื่อง 18 Again ย้อนรักย้อนวัยฝัน เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ตกงานชีวิตกำลังย่ำแย่แถมภรรยาก็ยังขอหย่าอีกในขณะที่เขากำลังเศร้าทบทวนชีวิตตัวเองอยู่นั้นก็ได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นให้เขาสามารถย้อนวัยกลับมาอายุ 18 ปีอีกครั้งเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรและการที่เขาอายุ 18 ปีอีกครั้งจะส่งผลกระทบต่อครอบครัวเขาอย่างไรบ้างก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะสนุกมากครบรสมากๆนะคะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ติ่งจัดอันดับซีรีส์ที่ดีที่สุดในปี 2020 เลยทุกคนพระเอกก็คือหนุ่มอีโดยอนนะคะเรื่องนี้เขาจะรับบทเป็นเด็กผู้ชายอายุ 18 ปีหล่อมากตลกมากบุคลิกคือขายขำเก่งแต่ก็เป็นคนที่จริงใจนะคะแล้วก็นิสัยลุงอะและการที่เขากลับมาอายุ 18 ปีอีกครั้งทำให้เขามองมุมมองของคนในครอบครัวใหม่นะคะได้ดีขึ้นเลยอย่างการที่เขาไปคลุกคลีเรียนอยู่กับลูกเขาเขาก็จะเห็นว่าลูกเขามีปัญหาอะไรในการใช้ชีวิตในโรงเรียนบ้างแล้วก็มองเห็นนะคะความเหนื่อยยากของภรรยาตัวเองเนาะที่ทั้งทำงานไปด้วยดูแลลูกไปด้วยการที่เขากลับมาอายุ 18 ปีเขาก็พยายามที่จะสานความสัมพันธ์อันดีของคนในครอบครัวยิ่งขึ้นนะคะแล้วมีอยู่ฉากหนึ่งนะคะที่จะอยู่ในตำนานนะเป็นฉากกางร่มจ้าที่เขาจะวัดความรักได้จากองศาการเอียงร่มนะคะเป็นฉากที่เขาจะต้องไปรับลูกแฝดของเขาใช่ไหมแล้วฝนตกลงมาเขาก็เลยเอียงร่มเนี่ยไปทางลูกของเขานะคะทำให้ตัวเขาเปียกปอนไปหมดซึ่งติ่งเชื่อว่าคนดูฉากเนี้ยจะต้องร้องไห้แน่ๆเรื่องนี้สนุกมากจริงทุกคนครบรสมากโรแมนติก comedy นะคะแล้วก็ดราม่าด้วยเรื่องนี้เขาสะท้อนความเป็นจริงของสังคมด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่คนที่มีลูกตั้งแต่อายุยังน้อยก็ถูกตัดสินจากสังคมค่อนข้างเยอะหรือการที่ผู้หญิงกลับมาทำงานนะคะหลังจากที่เลี้ยงดูลูกแล้วก็จะเกิดการเปรียบเทียบกับคนที่ทำงานอยู่ปัจจุบันที่ยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวอยู่ถึงประสิทธิภาพการทำงานอย่างนี้รวมถึงการบูลลี่นะคะการกลั่นแกล้งกันในโรงเรียนก็เป็นซีรีส์ที่เล่าได้ครบรสดีนะคะสามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทางแอปวิวค่ะต่อมากับซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนตามหาฆาตกรต่อเนื่องที่หักมุมทุกตอนเลยจ้ะแม่กับเรื่อง Mouse พันนักล่าเล่าเรื่องราวในอดีตที่มีฆาตกรต่อเนื่องชื่อดังเขาชื่นชอบการล่าหัวมนุษย์ค่ะวันหนึ่งเขาได้ฆาตกรรมครอบครัวหนึ่งแล้วดันมีเด็กคนหนึ่งรอดชีวิตมาได้และเด็กคนนั้นก็เป็นพยานสำคัญทำให้เขาถูกจับกุมไปแล้วในขณะเดียวกันภรรยาของนักล่าหัวเนี่ยเธอตั้งครรภ์แล้วก็ใกล้จะคลอดนะคะลูกของเธอมีโอกาสจะเป็นทั้งไซโคพาธหรืออัจฉริยะได้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะคะว่าเด็กคนนั้นจะเติบโตมาเป็นใครผ่านไปนานหลายปีเด็กผู้ชายผู้รอดชีวิตเขาเติบโตมาเป็นตำรวจแล้วก็ได้สืบสวนคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่ฆาตกรเกลียดพระเจ้ามากๆเขาก็ตามสืบไปเรื่อยๆจนได้บังเอิญเจอกับบารึมตำรวจที่เพื่อนเกือบจะโดนฆาตกรต่อเนื่องสังหารเขาจึงตัดสินใจที่จะขอร่วมสืบสวนในคดีนี้ด้วยจึงเกิดเรื่องราวต่างๆขึ้นเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรแท้จริงแล้วฆาตกรต่อเนื่องคือใครกันแน่และฆาตกรจะใช่ลูกชายของนักล่าหัวหรือเปล่าก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะสนุกมากบทพลิกแพลงเก่งมากนะคะทางเราเดาอะไรไม่ถูกเลยจ้ะทุกคนเป็นซีรีส์ที่จัดอยู่ในเรท 19 บวกนะคะเพราะฉะนั้นคนที่กลัวเลือดกลัวเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆติงก็ไม่แนะนำให้ดูนะคะเพราะว่ามันมีฉากที่ค่อนข้างจะน่ากลัวมากจริงๆตั้งแต่ฆาตกรรุ่นพ่อนะคะที่เขามีการฆ่าคนโดยการล่าหัวมนุษย์ซึ่งมันเป็นการแยกร่างแล้วก็หัวออกจากกันน่ะมันค่อนข้างจะโหดนะคะและอีกเคสหนึ่งที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องในยุคปัจจุบันก็โหดไม่แพ้กันเพราะว่าเขาเกลียดพระเจ้ามากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาจะเลือกเหยื่อในการฆาตกรรมมีเหตุผลแล้วก็ความเชื่อมโยงในการเลือกเหยื่อต่างๆที่เราแบบเฮ้ยคาดไม่ถึงจริงๆเรื่องนี้ขอชมเลยว่านักแสดงเล่นดีมากตั้งแต่รุ่นเล็กยันรุ่นโตเลยนะคะรุ่นเล็กอะเด็กๆเล่นดีมากจนเราเดาทางไม่ออกเลยว่าเขาจะเติบโตมาเป็นใครส่วนรุ่นผู้ใหญ่นะคะต้องขอชมเลยว่าคุณตำรวจนะคะแล้วก็อีซึงกิยอดเยี่ยมดีที่สุดดีเลิศมหัศจรรย์เล่นดีมากเลยทุกคนคือทำให้เราอะเดาทางไม่ออกเลยว่าเขาคิดอะไรอยู่ แล้วฆาตกรอะก็เหนือชั้นมากเลยเวลาเขาคิดอะเขาคิดล่วงหน้าตำรวจไปอีกหลาย step ซึ่งติงแบบเฮ้ยว้าวซ่ามากใครที่ชอบดูซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนก็แนะนำให้ตามมาดูนะคะสามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทางแอปวิวแล้วก็ Monomax ค่ะต่อมากับซีรีส์ปวดประสาทนะคะในที่สุดก็เดินทางมาถึงซีซั่นสุดท้ายแล้วนะกับเรื่อง The Penthouse เกมแค้นระฟ้าซีซั่น3เล่าเรื่องราวต่อจากซีซั่น2นะคะที่โลแกนลีโดนระเบิดไปและคนในเฮราพาเลตติดอยู่ในคุกแต่ติดอยู่ไม่นานนะคะพวกเขาก็ออกมาเฉิดฉายใช้ชีวิตอย่างปกติได้และจูดันแท้ก็ตั้งใจที่จะฮุบสมบัติของแม่ชิมซุรยอนแม่ชิมซุรยอนจึงร่วมมือกับอูยนฮีนะคะในการแก้แค้นให้กับโลแกนลีจึงเกิดเรื่องราววุ่นวายบานปลายขึ้นค่ะเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรสุดท้ายแล้วโลแกนลีตายทิพย์หรือเปล่าแล้วเรื่องนี้จะจบลงยังไงก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะก็ดูกันมานานนะคะตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วนะคะในที่สุดมันก็จะจบลงสักทีนะคะเอาจริงๆอ่ะซีซั่นแรกซีซั่นที่2อ่ะมันมันมากมันดูแล้วหยุดดูไม่ได้ปวดหัวปวดประสาทมากจริงๆแต่พอมาซีซั่น3อ่ะช่วงต้นนะคะติ่งรู้สึกว่ามันพีคกลางเรื่องมันพีคแต่หลังๆมันจะรู้สึกแบบเอ๊ะออกทะเลมากจริงๆแต่ติ่งเชื่อว่าคนที่ดูเรื่องนี้ก็จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเข้ามาเลยจ้าคนเขียนบทอยากจะเขียนอะไรก็เข้ามาได้เลยไม่ว่าเรื่องความเป็นแฝดตายจริงตายทิพย์ความจำเสื่อมร้อนปวดประสาทคือโยนมาเถอะพวกเรารับได้ทั้งหมดแล้ว <laughs> ก็ดูสนุกนะคะดูเป็นอรรถรสนะคะทุกคนติ่งรู้สึกว่าซีซั่น3อ่ะมันจะมีเรื่องแบบฮาๆแล้วก็เล่นใหญ่รัชดาลัยมากจริงๆแต่มันก็ยังดูสนุกอยู่นะภายใต้ความแบบเล่นใหญ่มันก็จะมีแบบกิมมิคบางอย่างที่ทำให้เราแบบทิ้งตัวละครไม่ได้ก็ยังอยากจะเอาใจช่วยตัวละครนั้นๆอยู่นะคะและในที่สุดน้องโรนาก็เริ่มสู้คนสักทีนะคะเอาใจช่วยอยู่ตั้งหลายซีซั่นแล้วนะเรื่องนี้ฉายจบแล้วนะคะใครที่ยังไม่เคยดูหรือว่าดองอยู่ก็ตามดูกันรัวๆได้เลยตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะสามารถรับชมเรื่อง The Penthouse เกมแค้นระฟ้าครบทั้ง3ซีซั่นพากย์ไทยได้ทางแอปวิวค่ะ ต่อมากับซีรีส์จีน ฟอร์มยักษ์แนวย้อนยุคแอคชั่นกับเรื่อง The Long March of Princess ฉางเกอ สตรีหาญฉางเกอเล่าเรื่องราวของฉางเกอหญิงสาวที่สวยฉลาดวรยุทธ์สูงส่ง เธอต่อสู้เก่งไม่แพ้ผู้ชายเลยนะคะ อยู่มาวันหนึ่งครอบครัวของเธอโดนสังหารทั้งตระกูลเลย แต่โชคดีที่เธอหนีรอดไปได้ เธอเองเก็บงำความแค้นที่ภายในใจ พยายามหาโอกาสในการแก้แค้นอีกครั้ง โดยเดินทางไปยังเมืองต่างๆ เพื่อรวบรวมคนที่ยังจงรักภักดีกับตระกูลเธอมาแก้แค้นนะคะ แล้วเธอก็ได้บังเอิญเจอเขาชายหนุ่มที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้า เขาเองคอยช่วยเหลือเธอตลอด แต่แท้จริงแล้วเขาเป็นศัตรูกับบ้านเมืองเธอค่ะ และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเธอจะแก้แค้นได้สำเร็จไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ย้อนยุคฟอร์มยักษ์ที่ได้นักแสดงงานดีชื่อดังทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตี่ลี่เร่อปา เจ้าลู่ซือ อู่เล่ยอย่างเงี้ย แล้วนางเอกนะคะก็คือตี่ลี่เร่อปา ตี่ลี่เร่อปาสวยมากทุกคนไม่ว่าจะแต่งตัวแมนหรือแต่งตัวแบบเป็นผู้หญิงก็คือดูดีทั้งหมด และเคมีสาธารณะมากคือเวลาอยู่กับผู้หญิงอ่ะก็ดูดีเป็นหนึ่งสามีทุกคน คือนางสวยด้วยวรยุทธ์ดีนางต่อสู้เก่งอ่ะทำให้ผู้หญิงหลายๆคนตกหลุมรัก <laughs> แล้วก็มีเจ้าลู่ซือเล่นด้วยนะคะ เรื่องนี้เธอจะรับบทเป็นองค์หญิงที่นิ่งๆเรียบร้อย แล้วนางก็จะแบบว่าสนิทกับ ฉางเกอมากๆ ตัวติดกันเคมีของสองคนนี้น่ารักมาก แล้วจริงๆอ่ะเจ้าลู่ซือมีคู่นะคะ ก็คือห้าวตู่น่ารักมากเลยทุกคนคู่นี้กลายเป็นว่าติ่งแอบลุ้นคู่รองมากๆเลย คู่หลักนะคะเขาก็จะจริงจังกับการต่อสู้กันเพราะว่าอยู่กันคนละฝั่งนะคะ ฉากต่อสู้ของสองคนนี้ก็จะสวยฟุ้งๆมากอย่างตอนที่ดวลธนูอย่างเงี้ย ภาพมันสวยมากจริงๆทุกคน ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวย้อนยุคแฟนตาซีโรแมนติกดราม่าเกี่ยวกับการแย่งชิงราชบัลลังก์นะคะ ก็แนะนำให้ตามมาดู เรื่องนี้เล่าเรื่องได้ดีมากจริงๆ ภาพสวยมากๆนะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทางแอป VTV ค่ะ ไปต่อกันที่ผลงานตี่ลี่เร่อปาอีกเรื่องนึงนะคะ เป็นแนวปัจจุบันที่โรแมนติกฟินจิกหมอนขาดมากๆ ดูแล้วมีความสุขสุดๆเลยกับเรื่อง You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศเล่าเรื่องราวความรักของดาราสาวชื่อดังกับหนุ่มหล่อวิศวกรอวกาศที่พวกเขารู้จักกันจากการเล่นเกมนะคะ แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์จนตกหลุมรักกันในที่สุดค่ะ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร แล้วมันจะน่ารักฟินจิกหมอนขาดขนาดไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่เติมความหวานให้กับหัวใจค่ะ ดูแล้วรู้สึกมีความสุขแฮปปี้ไปหมดนะคะ พระเอกก็คือหนุ่มหยาง หยาง เคมีกับนางเอกอะน่ารักมากเลยทุกคนมันดูธรรมชาติไปหมดนะคะ เรื่องนี้นางเอกแอบชอบพระเอกก่อนนะคะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆละ แล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาได้บังเอิญมาเจอกันเล่นเกมด้วยกัน ช่วงแรกๆก็เล่นเกมกันธรรมดาแหละ แต่พอเจอหน้ากันทุกวันก็ค่อยๆตกหลุมรักขึ้นมาอย่างเงี้ย แล้วพูดเลยว่าช่วงหลังอะหยางหยางบุกหนักมาก ซึ่งมันละมุนอะทุกคนมันมีความแฟนเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการลูบหัว นั่งตักฉาก kiss scene ฉาก bed scene ต่างๆ คือมันทำได้ดูดีดูธรรมชาติมาก ทางเราดูแล้วแบบยิ้มมีความสุขกับทุกคน เป็นซีรีส์ที่ติ่ง move on ยากมากๆนะคะ ใครที่ชอบซีรีส์แนวหวานๆอบอุ่นหัวใจคือแนะนำตามมาตามสองคนนี้เขาเล่นดีประหนึ่งว่าเป็นแฟนกันในชีวิตจริง ทางเราขี้ ship แหละ ใครที่ชอบดูซีรีส์หวานๆตามมาตามค่ะทุกคนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทางแอป WeTV ค่ะ ต่อมากับซีรีส์จีนในตำนานที่พาหลายๆคนเข้าสู่วงการติ่งซีรีส์จีนกับเรื่อง In Love So Beautiful นับแต่นั้นฉันรักเธอ เล่าเรื่องราวความรักวัยมัธยมจนถึงวัยทำงานของหญิงสาวคนหนึ่งที่น่ารักแต่เรียนไม่เก่ง เธอเองแอบชอบชายหนุ่มที่หล่อฉลาด เธอพยายามจีบเขาจนเกิดเรื่องราวความรักสุดโรแมนติกขึ้น เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายเธอจะจีบเขาสำเร็จไหมก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะน่ารักมาก เป็นซีรีส์ที่ติ่งซีรีส์จีนควรจะดูสักครั้งหนึ่งนะคะ คอนเซปต์ง่ายๆเลย คือนางเอกเรียนไม่ค่อยเก่ง แอบชอบพระเอกที่หล่อเรียนเก่งมากๆ แล้วนางเอกก็พยายามจีบ พระเอกก็ดูไม่ค่อยสนใจ แต่ลึกๆแล้วอะก็แอบสนใจเขา รู้ว่าเขาแอบชอบ รู้ว่าเขาแอบตาม ก็คือหาโอกาสรอเบาๆ มันน่ารักอะเรื่องนี้มันรู้สึกแบบหนึบหนับหัวใจดูแล้วใจฟูอะทุกคน เป็นซีรีส์ในตำนานที่ติ่งเชื่อว่าหลายๆคนดูแล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็คือแนะนำให้ตามมาตามจ้ะ สนุกมากจริงๆ สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทางแอปวิวค่ะ ต่อมากับซีรีส์จีนความรักต่างวัยที่นางเอกอายุมากกว่าพระเอก แต่ว่ามันน่ารักมากกับเรื่อง Love Scenery ฉากรักวัยฝัน เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งหล่อมากฮอตมากเรียนหนังสือเก่งนะคะ เขาเองแอบชอบนักร้องคนหนึ่งมานานมากๆเลยค่ะ อยู่มาวันหนึ่งเขาทั้งคู่ได้มีโอกาสได้เล่นเกมกันนะคะ แล้วรุ่นน้องดันรู้ว่าคนที่เล่นเกมด้วยเป็นรุ่นพี่ เขาก็เลยตามจีบรุ่นพี่หนักมาก และเขาจะจีบรุ่นพี่ด้วยวิธีการที่น่ารักขนาดไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะติงดูเพราะว่าลินอีเล่นนะคะ ติงชอบเขามาตั้งแต่ Put Your Head on My Shoulder อุ่นไอในใจเธอค่ะ เรื่องนู้นจะเป็นเด็กเนิร์ดๆเรื่องนี้เป็นเด็กเนิร์ดเหมือนกันแต่เป็น hot nerd นะคะ คือตามจีบนางเอกเก่ง แล้วก็เป็นผู้ชายที่รู้หัวใจตัวเอง คือเดินหน้าจีบนางเอกหนักมาก น่ารักทุกคน แล้วนางเอกก็จะเป็นแบบมุมแบบเขินๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพระเอกเวลาเป็นแฟนกับนางเอกก็คือแบบถึงเนื้อถึงตัวเก่งโอ้ยมีฉาก bed scene ที่ทำเอาติ่งแบบกรี๊ดวายวอดมาก คือติ่งคิดว่าพระเอกเป็นสายบุกมากแล้วใช่ไหม ช่วงหลังๆนางเอกก็มีแอบอ่อยพระเอกเบาๆ ซึ่งมันแบบ น่ารักมากทุกคน เคมีของคู่เนี้ยมันน่ารักมาก ติ่งเองกรี๊ดลินอีอยู่แล้ว พอเห็นลินอีเป็นฝ่ายตามจีบเขาแล้วมันแบบ ดีต่อใจมากจริงๆ สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทางแอป iQIYI ค่ะ ต่อมากับซีรีส์จีนแนวกีฬา e-sport ที่หวังอี้ป๋อเป็นพระเอกนะคะ กับเรื่องเก่ง Your Heart สู่ฝันเส้นขอบฟ้า เล่าเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งที่เล่นเกมเก่งมากๆนะคะ เขาและทีมได้ไปแข่งขันเกมที่ต่างประเทศค่ะ และเขาก็ได้บังเอิญเจอเธอ หญิงสาวที่มีความฝันอยากจะเป็นนักบรรยายเกม เธอเองมีความจำเป็นจะต้องสัมภาษณ์ทีมของเขานะคะ แต่เขาไม่พอใจในตัวเธอ เขาก็เลยพยายามกีดกันเธอทุกทางเลย แต่มีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาทั้งคู่ได้เจอกันบ่อยๆค่ะ แล้วก็ค่อยๆเกิดความรักขึ้นมา เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรก็ต้องลองไปดูกันเรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่เล่นเกมจริงจังมากนะคะ แล้วก็หวังอี้ป๋อหล่อมากจริงๆทุกคนแสนจะหล่อแสนจะเท่นะคะ พี่เขาเวลาเล่นเกมก็เล่นเกมจริงจัง เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ก็แสนจะเท่ทุกคน แล้วตอนที่นางเอกเจอเหตุร้ายนะคะ เขาก็ถอดหมวกกันน็อก เอาหมวกกันน็อกมาฟาดที่กระจกรถคนร้ายอย่างนี้อ๋อแสนดี นางเอกเรื่องนี้สวยมากจริงๆทุกคนแต่ว่าเสียดายนะคะที่เขามีฉากแบบ love scene น้อยมากๆเลย ใครที่ชอบดูซีรีส์แนว e-sport ที่เล่นเกมจริงจังนะคะ แบบมีการย้ายทีมต่างๆอ่ะคือแนะนำให้ตามมาดู คือดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกเป็นกำลังใจให้หวังอี้ป๋อเป็นแชมป์มากๆเลย จริงๆ เรื่องนี้ออกฉายมานานแล้วนะคะ เขาเพิ่งจะนำมาทำเป็นพากย์ไทยนะ ใครยังไม่ได้ดูก็แนะนำให้ตามมาดูกันนะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยได้ทางแอป 2ID ต่อมากับซีรีส์แนวครอบครัว feel good ที่น้องเสี่ยวเป่าน่ารักน่าหยิกมากจริงๆกับเรื่อง Unforgettable Love รักนี้ไม่ลืมเลือน เล่าเรื่องราวของนักธุรกิจหนุ่มหล่อที่มีลูกติดหนึ่งคนชื่อน้องเสี่ยวเป่านะคะ น้องเองได้เป็นกามเทพทำให้เขาได้เจอกับเธอ หญิงสาวที่เป็นจิตแพทย์เด็กค่ะ เธอเองค่อยๆเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว โดยการดูแลน้องเสี่ยวเป่าทำให้น้องเสี่ยวเป่าเปิดใจกล้าพูดนะคะทำให้เกิดเรื่องราวความรักอบอุ่นหัวใจในครอบครัวนี้ค่ะ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้นะเป็นซีรีส์ที่ติ่งรีวิวไปหลายครั้งแล้วนะคะ ล่าสุดกับคลิปรีวิวซีรีส์โรแมนติกฟินจิกหมอนขาดกันทุกคน ใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ ก็ไปดูเต็มๆในคลิปนู้นได้นะ เรื่องนี้มันน่ารักละมุนหัวใจดีนะคะ น้องเสี่ยวเป่าน่ารักน่าหยิกไปหมดอ่ะเป็นเด็กผู้ชายผมหยิกที่ขี้อ้อนมากๆ ติ่งเชื่อว่าคนที่ตัดสินใจดูเรื่องนี้พ่อตกหลุมรักน้องเสี่ยวเป่าแน่นอนเลยนะคะ เรื่องนี้น้องเสี่ยวเป่าจะเป็นคนนำเรื่องนะคะ ก็จะมีเหตุการณ์น่ารักต่างๆ ที่ทำให้พระนางเขามีโมเมนต์หวานๆกันนะ ใครที่อยากฟังน้องเสี่ยวเป่าพูดไทยก็รอติดตามชมกันได้นะคะ สามารถรับชมเรื่องนี้พากย์ไทยในวันที่ 7 ตุลาคมได้ทางแอป Monomax ค่ะและคลิปนี้ต้องขอขอบคุณเมลินฟุตแคร์ครีมนะคะ ครีมบำรุงผิวแห้งกร้าน ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาผิวแห้งหรือแตกบริเวณส้นเท้าที่มือข้อศอกหัวเข่า หรือตรงขอบหนังเล็บเนี่ย ติ่งแนะนำเมลินฟุตแคร์ครีมช่วยป้องกันและก็สมานผิวที่แตกแห้ง เพิ่มความชุ่มชื้นได้ค่ะ หรือถ้าใครไม่มีปัญหาแต่ก็อยากดูแลผิวก็สามารถใช้ได้นะ หลายคนอาจจะใช้โลชั่นบำรุงผิวอยู่แล้ว อาจจะไม่เพียงพอนะคะ อยากให้เพิ่มการบำรุงพิเศษ ผิวที่แห้งจะได้รับความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นค่ะและนอกจากการบำรุงผิวแล้วเราสามารถดูแลผิวได้ด้วยการดื่มน้ำเยอะๆ ไม่อาบน้ำอุ่นบ่อยจนเกินไป หารองเท้าขนาดพอดีกับเท้า หรือใส่รองเท้าในบ้าน ก็ช่วยป้องกันผิวแห้งได้นะคะ ดูซีรีส์แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อสามารถดูรายละเอียดได้ใน description ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย